สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมสายแล้วนะครับผม น่าจะประมาณสิบโมงนะครับเดี๋ยวพามายาม แงบกบนะครับผมหรือลอบกบนั่นเองนะครับเป็นลอบไม้ไผ่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าลอบห้าใบของผมจะมีกบสักตัวไหมพี่น้องนะครับก็ลุ้นและก็ติดตามชมไปด้วยกันครับ อ่ะ ลุยกันเลยพี่น้อง สิหมานบ่หมาน เออนี่ใบแรก ใบแรก มีตัวโบ มีครับผมหมาน ไม่เข้าเลยพี่น้อง เอาเลาะไปเรื่อยครับ รอบห้าใบลุ้นกันนะครับ มีสักตัวบ่ นี่รอยกบพี่น้อง นี่ นี่รอยกบนี่ นี่เบลอเบลอเลยแต่มันไม่เข้า ที่มันไม่ชินกับ ลอบแบบนี้นะครับ รอยกบเยอะแยะเลยพี่น้อง มันไม่ชินกับลอบ ไม้ไผ่ ไปดูหลังนี้นะครับ ประมาณสักตัวบ่ น้ำมันเยอะไปหรือเปล่า มันบ่ เงียบกริบ โอ้ มีครับมีมีมี หนึ่งแต้มนะครับ มีโดดมีโดด มีครับหนึ่งแต้มเอา ตัวใหญ่ปานใด เหลืออีก สามหลัง กบตัวใหญ่มีครับเห็นรอยโดดอยู่แต่ว่า มันไม่เข้านะครับ น้ำเยอะเลยตามทุ่ง ฟางแทบจะ เอาไม่ได้นะครับฟาง ตอนน้ำจะแห้งครับฟางนี่ก็ เสียหายไปเยอะเลยนะครับผม เอ้า อย่างนี้เป็นจังได เอ้ยไม่น่าจะมีละมั้ง นี่ครับผม มีจะโตเลย โอ้ มีไหม ไม้ตรงนี้เด็ดเด็ด ไม่มีกบเข้า เอาสามหลังแล้วครับเหลืออยู่สองหลังสุดท้าย สิมานประมาณ ไม่น่าจะมีหรอกพี่น้อง เงียบกริบ ดูครับหลังสุดท้าย บ่มานเลย กบบ่เข้าเลยพี่น้อง เอาอยู่ตัวน้อยตัวเดียว ต้องหารอบมาใส่นะครับรอบ จะชัวร์กว่า ใส่เงียบกบประมาณ ไม่น่าจะมีตัวละมั้งดูนี่ เพื่อน มี มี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 หนึ่งตัว โอ้ย มีครับผม มองเห็นหรือเปล่าครับ มีหนึ่งแต้มนะครับผม เอ้า ได้สองแต้มเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม ที่บ้านเด้อนะครับ เดี๋ยวจะไปแกะดูที่บ้าน รอชมผลงานเด้อนะครับผม เอาพามาดูผลงานนะครับผม สิบสองแต้มนะครับแต่น่าจะ ตัวไม่ใหญ่ เพราะว่าดูการดิ้นแล้ว ดิ้นไม่ค่อยแรง ไหนอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วจับ เกือบ <laughs> โดด เกือบไม่ทัน นะ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ มือผมใหญ่ล้วงยาก โอ้ตัวเท่าเท่ากันเลย นี่ครับผม นี่ครับ สองแต้ม สองแต้มครับผม สวยๆ อ่าครับก็ พอได้ตำพอได้ปนนะครับผม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊ว เกือบ โดดหายไปตัวหนึ่ง <laughs> ดีที่ไปจับทันพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อกดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ